เอาไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องปิงมาสีแรงมาก
<laughs>
อ่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันเอ๊ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกปะคะขึ้นเวที
เขินเลย
ใช่ครับที่ Japan Expo ใช่ไหมฮะใช่ฮะครั้งแรกครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
เตรียมตัว
ก็
เตรียมยังไง
ยังไงเก่ง
ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเราแบบเราชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วชอบแบบชอบอาหารชอบวัฒนธรรมธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยฮะชอบผู้คนผู้คนน่ารักมากอะไรแบบนี้ก็ แบบดีใจที่ได้มางานนี้ครับ
แต่เราก็ไปญี่ปุ่นกันหลายรอบแล้วนะ
ยังรู้สึกยังไม่พอเลยครับรู้สึกว่าจริงๆหลงรักประเทศญี่ปุ่นทั้งคู่เลย
เป็นไงวะ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นที่ที่ทำให้เราได้มีแบบความทรงจำดีๆร่วมกันเยอะก็เลยแบบดีใจที่วันนี้ได้มาเป็น อีกหนึ่งตัวแทนจากบ้านดูมันดิที่มาเขา
ครับ
อ่า
เรียกว่า มาแสดงในงานนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วครับ
เรารู้สึกคุ้นเคยไหมกับคำว่าญี่ปุ่นในความรู้สึกของเรา
คุ้นเคยมากเพราะว่า บ้านดูมันดิคือเริ่มต้นมาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็เราจะไปญี่ปุ่นทุกปีก็คือจะไป fan meet ไป outing ที่นู่นอะไรแบบนี้ฮะก็ รู้สึกว่าดีใจ <laughs> เริ่มพูดวนละ
เออ
เมืองไหนที่เราไปแล้วรู้สึกว่าเราทัชมากเลยชอบมาก
เออ
โตเกียวอยู่เลยครับโตเกียวเพราะว่ารู้สึกโตเกียวเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีทั้งร้านอาหารที่ช้อปปิ้งแล้วก็มีที่ที่
เมืองไหนโตเกียวฮะใช่ ครับ
ให้ไปแบบหลายมุมมากแล้วก็ได้ไปบ่อยๆก็เหมือนแบบมีความทรงจำร่วมกันตลอดว่าทริปนี้เป็น่แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ ใช ใช่ใช่
เคยไปที่ที่มีหิมะเยอะๆก็รู้สึกว่า
ซัปเปอโล
ชอบเหมือนกันแต่ว่าชอบ่ความวุ่นวายในเมือง
ใช
ก็ของ
นิดนึงใช่ใช่ใช่
เออ
เรียกว่าตอบ
มีแบบชอบวัฒนธรรมอาหารหรือแบบผู้คนไหม
ครับ ใช่ แต่เก่งก็จะ แตกต่างกับน้องนิดนึงคือเก่งอะชอบธรรมชาติอะ
อ่า
ชอบเก่งชอบซัปโปโร ชอบรู้สึกว่าแบบ
<laughs>
ไม่จริงๆ
คุณนะ enjoy โตเกียวที่สุดละจ้า
อ่า
enjoy โตเกียวแต่รู้สึกว่าถ้ามันไม่หนาวขนาดนั้นอะเราจะรู้สึกว่าแบบเรา fulfill แต่รู้สึกว่าเป็นหิมะครั้งแรกที่ได้ดูก็คือซัปโปโร
เออ
เรา enjoy ทุกที่ที่มีน้องหรือเปล่า
ก็ใช่
เขาพูดออกมาเองจากปากว่าโตเกียวครั้งล่าสุดเนี่ยดีที่สุดตั้งแต่เคยไปญี่ปุ่นมา
เออ
เอาเว้ยเพราะว่า
ยังไงเออ
เพราะว่าเราไปนานที่สุดแล้ว
เพราะว่าไปนานแล้วก็ schedule แบบกำลังดีเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ภาพรวม
มีได้แบบว่าไปมี free day ด้วยไหมคะได้
ครับ
เออ
มี free day ฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ก็ตื่นสายๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ออกไปเดินกับน้องอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืม
ใช่
ระหว่างเก่งกับน้องปิงใครเป็นคนที่เลือกสถานที่ว่าจะไปไหน
ค่ะ
คำถามนี้คือมีคำตอบอยู่ในคำถามแล้วนะ
เอาพี่อยากได้ยินจากปากเก่ง
เออ
เออ
ไงล่ะ
ไม่รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนเลือก
คุณตอบสิครับ
เอ๊
น้องฮะน้อง
เออ
น้องเป็นคน plan ทุกอย่างเลยแบบเดินตื่นมาตอนเช้าไปไหนบ้างแบบกินกาแฟกินกาแฟเสร็จแล้วแบบออกไปเดินถนนออกไปถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ถ่ายรูปแล้วแบบสวยมากสวยทุกที่เลยทุกมุมเลยอะไร
เราเชื่อเราก็เชื่อเขา
ก็เชื่อ
เอา
เป็น
แล้ว
ดีๆน้ำปิงจัดแผนตามเขา
คนเชื่อคนง่าย
เอ้ย
เขาชอบมีแผนในหัวแล้วแล้วก็มาบอกเราเราก็เลยแบบ plan ให้เขาอย่างเช่นเขาบอกว่าเช้านี้อยากไป
อ๋อ
Cat Street อะไรเงี้ยเรา
อ่า
อ่า
ครับ
ก็ต้องไป Cat Street ตามเขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เขาเป็นคน request ก่อนว่าอยากไปทำอะไรเออเรา
request
เราแค่แบบ
แค่
จริงๆ
detail
เป็นคนจัดท
เขาก็
ให้
ริปมาเออ
request
เออแล้วเป็นไงคะน้ำปิงได้รูปเยอะไหมเพราะเราบอกว่าเราได้รูปเยอะพี่เก่งถ่ายรูปไปเยอะ
ครับ จริงๆถ่ายไว้เยอะฮะตั้งแต่เข้าดูมันดีแรกๆก็คือถ่ายสต็อกไว้ก็จะมีรูปแบบ มีรูปหนึ่งที่แบบ magic moment มากเป็นรูปที่แรกๆเลยที่แบบเราไปญี่ปุ่นใช่เป็นรูปเสื้อสีน้ำเงินจำได้เลยแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็แบบเหมือนน้องแบบแลบลิ้น
เออ
อะไรแบบเนี้ยฮะ
เออ
ลงไปแล้วใช่ไหม
ลงไปแล้วฮะลงไปแล้วใช่ฮะ
ตอนนั้นเคยบอกว่าเหมือนอยากจะเปิด ไอจีที่
แอคฟิล์ม
แอคที่
เออ
ใช่ฮะ
ทำหรือยัง
ยังเลยฮะก็ยังไม่ได้ซื้อกล้องเลย
ยังไม่มา
<laughs> กลัวว่าจะมีแต่รูปน้ำปิงหรือ
<laughs> ครับ
ไม่มี
เปล่า
ครั้งล่าสุดก็บอกว่าแบบจะซื้อ
แล้ว คุณมีแล้วคุณใช้แล้วนี่
เอาละ
ไม่ไม่มันต้องเป็นกล้องที่แบบ
แต่ล่าสุดยังไม่ประสบความสำเร็จในการใช้กล้องฟิล์มเพราะว่ามันยากมาก
ใช่ มันยากมากคือด้วยความที่เราเพิ่งจะเป็นคนที่แบบชอบถ่ายรูปแบบพักหลังๆทุกคนจะเห็นแบบเราถ่ายรูปแบบค่อนข้างที่จะทีๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองหลงรักการถ่ายรูปแต่ก็ยัง เป็น beginner เรื่องกล้องเพราะว่ามันใช้ยากมากแบบฟังก์ชันอะไรแบบเนี้ยก็
อืม
กำลังศึกษาอยู่
น้ำปิงให้กี่คะแนนดีจ๊ะ ผลงานพี่เก่ง
ไม่ถึงเรื่องอะไรครับ
หมายถึงผลงานพี่เก่ง
ผลงานการถ่ายภ
ผลงานใน
ผลงานการ
าพ
รูปเออ
ถ่ายภาพ ไม่เท่าไหร่ครับ2 เต็ม 10
ว้ายว้
เพราะ
สอง
า
ว่ายังตั้งค่าไม่ค่อยเป็นถ่ายน้ำปิงมาก็เป็นค่อนข้างแบบ
ได้เลยค่ะ
ตัวมืดวิวสว่างอะไรเงี้ยครับคือ
แต่ทุกโพสที่ไปญี่ปุ่นคือเป็นรูปพี่หมดเลยนะ
เออเอาสิ
ถ้ารูปจากโทรศัพท์เรายัง happy อยู่แต่ว่าตอนเนี้ยขอให้เขากลับไปฝึกฝนวิชาในการแบบใช้กล้องฟิล์มก่อนเพราะว่า
อ่า
เราตั้งค่านานมากพอถ่ายปุ๊บ ไม่ค่อยได้ใช้เลยก็เลยแบบว่าโอเคงั้นกลับมาโทรศัพท์ก่อนยังไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้น
ก็ต้องให้เขาแบบก็ต้องเป็นแบบให้เขาบ่อย
ใช
อืมก็ถูก
่
อ่ะ
หรือพี่เก่งต้องไปเรียนเลยไหมคะจะถ่ายให้
ครับ
คอร์สเลย
น้องเออ
จริงๆเก่งว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ก็ได้
ๆจริงๆไม่มีเวลาเรียน
เพราะว่าน้องมีน้องเป็นแบบอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
เออ
เราแบบ
แบบมันดี
เราจะเรียนรู้ตอนไหนก็ได้ครับ
ว้าว
ใช่
ได้ไหมคะน้ำปิงได้ไหม
แบบมันดีนะถ่ายมุมไหนก็สวยป่ะ
จริงฮะ
เออ
แบบไม่เปิดฝากล้องก็ยังสวยเลย
คุณถามผมหรือยังคุณถามผมหรือยังคุณธลิต
เอา
คิวผมก็แน่นอยู่นะครับ
ว้า
คุณขอคิวเขาหรือ
ไม่ใช่ว่า
ลองจอง
ยัง
จะคิว
คิวไหมลองจองคิว
เออจองคิว
ง่าย
ไหม
ไหม
ลองจองไหม
คิวยาวถึงไหนอะฮะ
อันแน่
ก็ลองถามมาก่อน
เออ
ก็เดี๋ยวดูให้
อ่า
ต้องดูก่อน
ครับ
เช็คไว้ก่อนใช่ไหม
เช็คไปก่อนเช็คมาก่อน
โอเค
แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็เรากำลังจะมีครั้งแรกเหมือนกับงาน
ครับ
fashion week
ครับ
กำลังจะไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการเตรียมตัวของเรากับการ fashion week ครั้งนี้
ตื่นเต้นมากครับเป็นโอกาสที่แบบดีมากๆเลยฮะก็ โหมันเกินฝันอะคือทุกครั้งที่แบบที่เราโตมาเราจะพูดว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่แบบอยากจะพาน้องไปคือเรื่องของแฟชั่นเนี่ยเราอยาก ไป fashion week เราอยากไปปารีสเราอยากไปมิลานอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเกินฝันมากๆใช่
สายแฟร์อย่างเราน้ำปิง
ก็ จริงๆเราก็ตอบคำถามพี่ๆนักข่าวมาตลอดเนาะเราก็ตอบเล่นๆของเรานี่แหละว่าอุ๊ย
อืมอืม
อยากไปมิลานโนอยากไปปารีสเนาะอะไรเงี้ยก็เราก็พูดไปด้วยความที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยจักรวาลคงรับฟังเนี่ยแล้วมัน
ครับ ครับ ครับ
จังหวะ
พอมัน
จักรวาลคงรับฟัง
จักรวาลคงรับฟังด้วยการ manifest ของเราอะไรเงี้ย
เลิศนะ
ครับ
แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะนะมินก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็เกินความฝันเหมือนที่พี่เกมบอกคือมันไม่ได้มีใครมาบังคับให้เราต้องไปแล้วเพราะว่าทางค่ายก็ให้อิสระกับเรามากๆว่า
อืม ครับ
สนใจสิ่งไหนหรืออยากทำสิ่งไหนแต่ว่าจริงๆการไปอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากไปแล้วมันจะได้ไปเลยมันก็มีหลายองค์ประกอบในการที่จะแบบ
ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ
ให้เราได้ไปก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยขอบคุณที่แบบ ที่เห็นศักยภาพหรือใดๆก็ตามแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบคอยผลักดัน engagement ใดๆต่างๆมาตลอดอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณที่แบบอยู่ในความฝันนี้จริงๆไม่อยากให้แบบ
ครับ
ไปมองเปรียบเทียบหรืออะไรกับใครเลยนะครับคือมันเป็นความฝันของ Kengnamping ที่แบบจริงๆมันแบบยิ่งใหญ่สำหรับเรามากแล้วแบบแค่นี้ยังไม่ได้แบบมีไปไหนไกลเลยแต่ว่ารู้สึกว่าโหมิลานครั้งแรกของเราเป็นอะไรที่แบบ
อืม ใช่
เหมือนไม่จริงอ่ะ
ใช
ยังคุยกับ่ทุกคนอยู่ว่าแบบ
ยังเอายังคิดว่าเป็นความฝันเหรอหรือยังไงน้องปิง
ใช่มันเป็นความฝันที่เราลงมือทำจริงๆหมายถึงว่าเราจะคุยกับน้องตลอดว่าเราจะวาง position เราไว้ยังไง
ยังไงฮะ
เราจะ grooming ไว้ยังไงแล้วเราจะ active กับตรงนี้ได้ยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยใช่
ถือว่ามาไวเหมือนกัน มาไวมาก
มาไวมากเลยครับใช่โชค
เตรียม fitting กันหรือยังคะ
ตั้งใจจะไปเก็บเกี่ยว
ดีมาก
moment อะไรบ้างฮะ
อะไรนะครับ
ตั้งใจจะไปเก็บเกี่ยว moment อะไรบ้างฮะ
มิลานครั้งนี้
ก็ทุกอย่างที่ทำได้ฮะตอนนี้ก็ plan กันไว้อยู่ฮะ
อืม
ใช่ใช่
เราก็เริ่มคุยกันแล้วว่าจะทำอะไร
เดี๋ยว
ใช่ใช่ครับก็คุยกับน้องว่าแบบต้องมีหนึ่งสองสามตรงไหนบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ไปศึกษาจากพี่ๆที่แบบอยู่ในวงการอะไรแบบเนี้ยเราก็ดูว่าเขาแบบเขามีองค์ประกอบอะไรบ้างที่แบบต้องเตรียมตัวอะไร
บ้าง
เตรียม fitting กันหรือยังจ๊ะ
เหมือน
เออพี่
fitting
fitting
ติ๊กมาหรือยัง
ตอนนี้อยู่ใน process อยู่ฮะใช่
พี่อยากรอดู costume
นี่เนี่ย
อยากดูเหมือนกันนะตอนนี้ก็เลือก
เนี่ย
choice กันอยู่
จริงๆถ้าพูดตามตรงก็การไปครั้งแรกน้องเรายังไม่ได้พูดตรงๆคือยังไม่ได้มี power ในการที่จะแบบ พลิกสิ่งใดแบบตามใจขนาดนั้นก็อยากให้ทุกคนรอลุ้นแล้วก็รอส่งพลังบวกดีกว่าว่า
อืมอืม ครับ
ลุคที่เราได้ represent เนี่ยจะเป็นลุคไหนแล้วก็ส่งกำลังใจให้
ใช่ represent อืม
Kengnamping ในการแบบ
ครับ
present สิ่งนั้นออกมาดีกว่าแบบไม่อยากให้กดดันคาดหวังกันเกินไปอยากให้แบบ
อ่าอ่า
ครั้งแรกน้องไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นทุกอย่างล้วนดีดีที่สุดแล้วเสมออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นประสบการณ์ของเราในการแบบต่อยอดครั้งต่อๆไปได้ก็ฝากให้กำลังใจเด็กใหม่ในวงการ
ใช่
เอ
แฟชั่นด้วยครับ
อาจจะมีแฟนคลับไปให้กำลังใจถึงที่นู่น
อ
ครับ
อืม
มีเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ก็ ก็ ตื่นเต้นนะอยากให้ทุกคนไป support เมอร์ชิโนกันเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่าอุ้ยแบบ
เออ
cool มากแล้วก็แบบสไตล์แบบชัดเจนมากอะไรแบบเนี้ยก็อยากให้ทุกคน support กัน
แต่ว่าอยากได้ยินเสียงเรียก Kengnamping เนาะหน้างาน
เออใช่นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
มันจะแบบว่า Impact อะ ที่ไม่ใช่ panic แต่ว่าเป็น Impact จริงๆอะไรเงี้ย
เออ
ภาษาอิตาลีต้องมา
ก็เป็นของขวัญ
ชาวเก่งน้ำปิง
ยัง
ภาษาอิตาลีเหรอฮะ
เตรียมเออต้องเตรียมทักทายแล้วอ่ะภาษาอิตาลี
อ่าได้ได้ครับ
เป็นเหมือนของขวัญวันเกิดน้ำปิงเลยไหมเนี่ย
เออ
อุ้ยใช่เลยครับบอกหมายถึงว่าแบบ
อืม
timing มันแบบใช่มากๆแบบ
อืม
เดือนนี้เรารู้สึก fulfill หัวใจแบบทั้งๆที่ยังไม่ได้รับของขวัญอะไรจากใครมากมายเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าโหมันเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยแบบอะไรก็ไม่รู้
อืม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  ครับ
สิ่งดีๆเนาะ
ที่มันแบบ ใช่ใช่ครับรู้สึกว่าเออในวันที่เราผ่านเรื่องราวต่างๆนานามันก็ยังมีวันข้างหน้าให้เรารู้สึกว่าเออมันยังมีสิ่งดีๆรอเราอยู่อะไรเงี้ยก็
ครับ อืม อืม
พยายามจะโฟกัสสิ่งดีๆแล้วก็มองไปข้างหน้ามากกว่าว่าเฮ้ยเราจะวันนี้เราจะแบบมีอะไรที่มันจะเข้ามาในชีวิตอีก
เข้ามา
อืมอืม
เราก็อยากให้พี่ๆแฟนๆของเราแบบทำแบบเราเหมือนกันเพราะว่าเราพยายามจะแบบเอาตัวเองมองไปที่เป้าหมายมากกว่าที่จะแบบ
อืมอืม
หยุดแวะข้างทางตลอดเวลาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
ครับ
สู้ไปด้วยกัน
แต่ว่าก็คือมีคนพาไปช้อปปิ้งมาแล้ว
ครับ
ได้ข่าวว่าช้อปปิ้งใหญ่ด้วยยังไงสิมันเป็นของขวัญวันเกิดหรือเป็นของพิเศษอะไร
ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดเลยฮะ
แค่ชุดใส่ไปที่ไปทำงานเฉยๆครับ
แค่เหรอ
ใช
แค่
่
แต่ว่าได้ข่าวครึ่งแสน
โอ้ย
หรือเปล่านะ
ถึงเหรอ
ผมหิ้วจนแบบต้องเอามาคล้องที่แขนแล้วอะฮะ
แสดงว่าวันเกิดจริงๆจะต้องพิเศษมากเลยใช่ไหมคะถ้าเป็นของขวัญจริงๆอะ
เออพิเศษยังไงคะ
จริงๆไม่คาดหวังจากเขาเลยเพราะว่าเขาพยายามจะให้เราก่อนหน้านั้นแล้วแต่เราก็บอกเขาว่าโอ้ยยังดีกว่ารอได้วันเกิดเลยดีกว่าเขาก็แบบเอาเลยไหมเอาเลยไหม ได้เลยไหมเอาเลยไหมอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมินก็บอกว่าเอ้ยยังขอเป็นวันเกิดเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้ feeling ของการแบบ เปิดของขวัญวันนั้นแต่ในใจเราก็
อ่า
รู้สึกว่าเออจริงๆถ้าเขาปีนี้เขาไม่ได้ให้เราหรืออะไรเงี้ยเรา โอเคเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งเนอะเราไม่รู้ว่าเขาจะมีเวลาไหมก็พยายามไม่วางความคาดหวังใดๆก็เดี๋ยวปล่อยไปตามสิ่งที่เขาเตรียม
แต่พี่กิตคาดหวัง
ครับ
คาดหวังที่จะมอบให้
ไม่รู้สิพี่อาจจะเก็บเงินไปเลี้ยงข้าวน้ำปิงที่มิลานก็ได้นะ
เอ้ย
โอ้ย ระดับพี่เก่งไม่ต้องเก็บเงินแล้วมั้ง
เออ
เก็บเงิน
<laughs> พี่เก่งไม่ต้องเก็บไว้หลังเงินอ่ะ
<laughs> เก็บ
ต้องใช้เงินบ้างนะเออ
จริงนะเออ มีเวลาใช้เงินหรือเปล่านะเรา
แต่ว่า
ไม่มี
ไม่มีเลย
อย่าลืมว่าเออเดือนนี้อาจจะมีสองกล่องหรือเปล่า
เออสองกล่องนะ
สองกล่องเหรอฮะ
วาเลนไทน์หรือเปล่า
14ก็วาเลนไทน์แล้วนะ
วาเลนไทน์ก่อนหรือเปล่า กล่องแดงหรือเปล่ากล่องแดงหรือเปล่า
เออ
กล่องแดงคุกกี้เหรอครับ
<laughs> มองหน้าน้องหน่อยมองหน้าน้องหน่อย มองหน้าน้องหน่อยคุกกี้หรือเปล่า
ได้หมดเราก็ชอบกินของหวานอยู่
เนาะเขาสายหวาน
เออ
เออแต่ว่า2
ไง อืม
วันมันแยกกันเนาะจริงๆ14มันก็วาระหนึ่ง17มันก็วาระหนึ่ง
ก็ต้องมีทั้งสองวาระว่างั้น
ไม่มีก็ได้เลยครับแบบชิวๆ
อะไร
เพราะว่าสิ้นเดือนเราก็ถือเป็นของขวัญ แล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวฝากให้แฟน
ฝากเลยครับฝากเลยครับ
ลงไปเดี๋ยวเรามีขึ้น stage เนาะ
ให้กำลังใจ
ครับ
ครับ
ตาโชว์พิเศษตาลูโตะลูก
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีโชว์ที่ Japan Expo นะครับ ก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วก็สามารถมาที่งานได้นะครับ ทุกคนก็ฝากด้วยนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆครับ
ใช่แล้วครับใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณแบบแถวนี้นะครับก็มาให้กำลังใจพวกเราได้เมื่อกี้ก็แอบไปดูพี่ๆแบบไอดอลวงต่างๆที่เขาแบบ perform ไปก่อนหน้าแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่แบบได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอย่างดีเดี๋ยวจะขึ้นไปรำไทยบนนั้นก็ลองดูว่าแบบ
ครับ อืม ครับ
จะมีแบบว่า ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นหรือเปล่าคาถานารูโตะหรือเปล่าก็ต้องรอดูครับฝากให้กำลังใจด้วยครับ
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
Kengnamping กล้องพี่นะถ่ายรูปก่อนจ้าหนึ่งสองอ่ะพี่เก่งครับหนึ่งสองสามน้ำปิงน่ารักมาก
โบกมือกล้องนี้หน่อยครับโบกัมือ
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จนี้ไหมกล้องนี้เสร็จไหมลูก